Initial D นะครับเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมสูงในสมัยก่อนนะครับใครที่ไม่รู้จัก Initial D นะครับคุณคุ้นกับเสียงเพลงนี้ไหมครับ หรือจะเป็น ไม่มากก็น้อยนะครับที่อาจจะรู้จักเสียงเพลงนี้นะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยจะถูกนำไปทำมีมว่อนอินเทอร์เน็ตเยอะมากซึ่งการ์ตูน Initial D นะครับเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมสูงเป็นอย่างมากในสมัยก่อนนะครับซึ่งผมก็ด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็เด็กมากแบบเด็กจริงๆอ่ะก็ดูไม่รู้เรื่องหรอกฮะสมัยเด็กก็เห็นมันวางอยู่แถวร้านขายแผ่นซีดีนะครับแล้วปกแม่งก็เป็นรถที่แบบ drift อ่ะก็แม่ซื้อให้ผมหน่อยแล้วก็ซื้อมาครบชุดจนได้ฮะซึ่งวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของการ์ตูนเรื่องนี้นะซึ่งบอกเลยว่าก็จะมีเนื้อเรื่องย่อซึ่งเป็น spoil นะทุกคนก็ ใครอยากให้ทำแบบว่า spoil แต่ละภาคก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดที่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำเป็น ตัวละครประวัติตัวละครแล้วก็ทีมที่ตัวละครตัวนั้นอยู่นะครับอ๋อลืมไปอย่างหนึ่งเลยยินดีต้อนรับสู่ CrestMann ครับ <coughs> Initial D นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งรถการขับรถ drift นะครับโดยในเรื่องนะครับจะเน้นกันบริเวณบนเขาการลงเขาการขึ้นเขาเป็นหลักนะโดยจะเน้นการเข้าโค้งซึ่งเรียกว่า drift ซึ่งในเรื่องของ Initial D นะครับจะเริ่มต้นด้วยนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งนะครับชื่อทาคุมิซึ่งสำหรับผมคือหล่อมาก โดยปกตินะครับเจ้าทาคุมิเนี่ยก็จะไปช่วยงานที่บ้านนะครับซึ่งจะเป็นร้านเต้าหู้ โดยต้องขับรถพ่อ AE86 นะครับซึ่งรถคันนี้ก็คือต้องใช้ทั้งเรื่องอ่ะ โดยไปส่งเต้าหู้ตอนตี 4โดยขับรถขึ้นเขาอากินะทุกคืนนะครับซึ่งในทุกๆวันในขณะขับรถของทาคุมิเนี่ยจะพยายามที่จะขับรถให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้รีบกลับบ้านมานอนซึ่งเจ้าทาคุมิเนี่ยทำแบบนี้มา5ปีติดกันแล้วนะครับ นี่คือบ่งบอกความขี้เกียจของพระเอกเรานะ โดยเจ้าทาคุมิไม่รู้ตัวเลยว่าการที่เขาทำแบบนั้นมา5ปีเนี่ยทำให้เขามีเทคนิคการขับรถที่ยอดเยี่ยมจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับทีมเรดซันมาท้าแข่งกับนักแข่งบนเขาอากินะ ซึ่งระหว่างทางขากลับจากการส่งของของทาคุมิเนี่ยก็ได้ไปเจอเคซิเกะโดยบังเอิญซึ่งเคซิเกะนี่ก็เก่งเอาเรื่องเหมือนกันนะซึ่งเคซิเกะนะครับกำลังกลับจากการซ้อมขึ้นเขาลงเขาอากินะนะครับก็เพื่อจะเอาชนะเจ้าถิ่นอากินะนั่นเองนะซึ่งเคซิเกะที่ว่าเก่งเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นนักซิ่งที่ขับเร็วที่สุดคนหนึ่งในทีมของเรดซันเลยนะแต่ก็ยังถูกทาคุมิเนี่ยแซงไปได้โดย skill พระเอกนะ จนกระทั่งวันนัดแข่งของทีมมาถึงอากินะก็ไม่มีใครที่จะมีฝีมือไปสู้กับเรดซันที่ได้ฉายาว่าขับเร็วที่สุดได้ ทางหัวหน้าทีมเลสซันเนี่ยจึงไปขอร้องให้พ่อของทาคุมิซึ่งเป็นตัวบั๊กในเรื่องเนี่ยมาแข่งให้ ถามว่าทำไมถึงพูดว่าตัวบั๊กอะ ก็เพราะว่าเขาเคย drift โดยไม่จับพวงมาลัยมาแล้วยังไงล่ะโดยพ่อของทาคุมินะครับซึ่งก็เก่งมากๆจนหลายๆคนอาจจะตั้งฉายาว่าตัวบั๊กเลยแหละโดยเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาก็คือการดูดบุหรี่นะ เห็นดูดทุกตอนเลย โดยหัวหน้าทีมเลสซันก็เลยไปขอพ่อของทาคุมิเนี่ยมาแข่งให้พ่อของทาคุมิเนี่ยจึงให้ทาคุมิเนี่ยไปแข่งแทนนะครับทำให้เคซึเกะเนี่ยมีโอกาสได้แก้มือทำยังไงก็ตามนะครับ ก็ยังไม่มีความสามารถพอที่จะไปชนะ พระเอกของเราได้ทีมเลสซันนะครับจึงพ่ายแพ้ให้กับทีมอากินะนะครับโดย มี MVP ก็คือพระเอกของเราทาคุมินั่นเอง หลังจากนั้นนะครับรถ AE86 ของทาคุมิเนี่ยก็ได้เป็นตำนานที่แข่งชนะเลสซันได้และทาคุมินะครับก็เริ่มมีคนมาขอท้าแข่งเรื่อยๆแต่ทาคุมิเนี่ยก็ใช้ skill พระเอกใช้ AE86 เอาชนะมาได้ตลอดแม้แต่เรวสเกะนะครับที่ได้ชื่อว่าเร็วที่สุดในเขตกุมมะแล้วก็เป็นหัวกะทิแล้วก็ไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยนะ แต่ก็มาแพ้ให้กับทาคุมินะครับที่อากินะ จนกระทั่งเจ้าทาคุมินะครับมาแพ้ให้กับเคียวอิจิที่ทีม M Power เพราะว่าเครื่องพังระหว่างการแข่งก็ใช้อารมณ์นั่นแหละหัวร้อนไงซึ่งก่อนมาแข่งนะครับพระเอกก็ครุ่นคิดอยู่นานนะครับแต่ว่าที่มาแข่งเพราะว่า
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
อกหักนะพ่อทาคุมินะครับจึงยกเครื่อง AE86 ใหม่แล้วก็เพราะเครื่องใหม่เนี่ยนะครับที่เร็วกว่าเดิมมากทาคุมินะครับเลยไปขอแข่งใหม่ จนชนะเคียวอิจิได้นะครับซึ่งทำให้เรวสเกะเนี่ยตัดสินใจชวนทาคุมิมาเข้าร่วมทีมดาวของกุนมะโดยจะตั้งชื่อว่า Project D เป็นเรื่องที่ต่อจาก Initial D ในช่วง 17 เล่มแรกที่เคยอ่านนะซึ่งก่อนจะเข้า Project D เนี่ยเจ้าทาคุมิก็คิดเยอะเลยแหละแต่ว่าก็มาเข้าทีมได้เพราะว่าตัวเองเริ่มมีไฟในการแข่งรถมากขึ้น ซึ่งในเรื่องตอนนี้เองเนี่ยเจ้าทาคุมิก็จะเข้าไปอยู่ในทีมเดียวกับเรียวสึเกะและก็เคสึเกะโดยใช้ชื่อทีมว่า Project D ซึ่งเป็นทีมรวมดาวของกุนมะโดยมีเรียวสึเกะเนี่ยเป็นมันสมองคอยจัดการทีมแล้วก็แนะนำการขับให้กับเคสึเกะแล้วก็เจ้าทาคุมิเองด้วยเอาตรงๆนะว่า Project D ในเรื่องนี้ก็คือเก่งมากเลยมีเรียวสึเกะที่เป็นมันสมองแล้วก็2คนที่เป็นยอดนักขับเคสึเกะกับเจ้าทาคุมิเนี่ยโดยก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหใครจะเอาลงล่ะทีนี้ โดยเคสึเกะนะครับจะเป็นนักขับ hill climb หรือขาขึ้นโดยทาคุมินะครับจะเป็นนักขับ downhill หรือขาลงนั่นเอง แล้วก็ทีม Project D นะครับได้ตระเวนออกหาแข่งตามเขาต่างๆนะครับในเขตคันโตหรือว่า ภาคกลางของญี่ปุ่นนั่นแหละ โดยคาดว่า Project D นะครับจะจบลงภายใน1ปี หรือเมื่อทีมแพ้เท่านั้นนะครับซึ่งก็ ชนะหมดนั่นแหละ สนุกกันไหมครับกับ EP นี้นะครับก็คือเป็น EP ที่1/2นะความจริงจะต่อยาวๆเลยแหละแต่ว่าตัดไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้ประสบอุบัติเหตุนะก็ไม่ไหวเหมือนกันนะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ